เล่นตัวอะไรดีล่ะ เยี่ยมเลย เราอยู่กับฟีนิกซ์ดีกว่า เพื่อน
Poison orb emitting.
กูรีก่อนไอ้น้อง
Poison's off.
ตายหนึ่ง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเพื่อน
Bye bye. One enemy remaining.
เยี่ยม อืม
I won't be stopped.
แบกครับน้อง ใจมันสั่นไอ้น้อง ใจพี่มันสั่นไอ้น้อง
One enemy remaining.
เยี่ยมเลย ยิงเลยน้อง เยี่ยม Nice
One enemy remaining.
Yes ชิว
Dead.
เฮ้ยขาสั้นขาสั้นกูขาสั้น
Toxin screen down.
ยัก อ้าว ฝั่งขวานะนาย ไม่นะ
One enemy remaining.
อ่าเย่ น่าจะมาโซนสีนะไอ้พวกไอ้พวกเนี้ย เกรงตูดรอละ
Spike planted.
Get out of my way.
หูนั่นนี่กูเด พ่อผมรู้ว่าพ่อเก่ง ได้โปรด พ่อกูเก่งแล้ว
แตก
นี่ไม่ลากหัวก็เลยกูพ่อกู
แตกอีกสอง
One enemy remaining.
นี่ไงพ่อกู เฮ้ย เก็บเลย คิดว่ามันจะไปไหนต่อพ่อ
กูจะไปรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
กูต้องดูโซนเอกกับพ่อ เฮียมัน เตียงก็ตึงเกินต้าน โอ้ยแสบตาเทเนาะ โอ้ยแสบตา
Poison's off.
โอ้ยแสบตาเหรอโม เออ เฮีย อืมลองปืนดินบ้าง เอฟ พี เอส ต่ำบอบอเฮาบอแพ้ ตายแล้วกู รู้สึกมันตึงเกินต้าน
Enemy remaining.
เฮ้ย
thirty seconds left.
ตึงเกินต้านนะเพื่อน แหละ ตายละแล้วแพ้อีกแล้ว เหี้ยแล้วไงทำไงดีอะ เอ้า เชี่ยละ ตึงเกินต้านละ Yes. เออเอามานี่ดีกว่า โอเคแกแก๊สจะหมดละ โอ้เย่ วะ เป็นไปหาพ่อเลย พ่อพ่อเดินดีๆหน่อย
Enemy remaining.
Yes.
One enemy remaining.
ตายหนึ่ง กูกูหนีก่อนดีกว่า เราชนะละ เราชนะละ เยี่ยมเลย เฮ้ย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 ตัวตึง
Enemy remaining.
เอาเฮียตายตอนไหนวะ เป็นพอ
One enemy remaining.
ใหญ่ตัวตึง เยี่ยมเลย มันทำอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยเชี่ยละพ่อ ยิงหัว กูยิงวีเลย
One enemy remaining.
กูหนีไปดีกว่า เยี่ยมเลย เฮ้ย ตามตัวตึงไปดีกว่า ไม่โยนเกมครับน้อง ตึงอย่าอย่าโยนเกมดี เตงอย่าโยนเกมดี ขอร้องล่ะ เยี่ยมตายห่า เฮ้ยกูพูดอะไรอ่ะโหนิสัยไม่ดีเลย เดี๋ยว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 อืมตายเลยน้อง กูสี่เลย สี่เลยครับ สี่เลย เอลตัวแบก please yes
Attackers win.
เยี่ยมเลย